โอ้ ดูดิค่ะ ดูดิเพื่อนๆ เปลือกหอยสวยมาก อุดมสมบูรณ์จังเลย ดูดิ
ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้เรา ตอนเช้านะครับ เรามาที่ สวนสาธารณะริมทะเลเนาะ ตรง หาดกระทิงลายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขตเมืองพัทยานะครับ เมืองพัทยาก็จะมี หาดหรือว่ามีสวนสาธารณะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็จะเป็นตอนเช้าเช้านะครับ แล้วก็เมื่อคืนฝนตกลงมาเนาะ ฟ้าก็ยังครึ้มๆยังมืดๆอยู่ แต่ก็คือเรามาให้ดูบรรยากาศตรงสวนสาธารณะหาดกระทิงลาย ก็ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ติดริมทะเล แล้วก็ไม่ได้ติดถนนใหญ่นะครับ เป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้ตอนเช้านะครับ น้ำทะเลก็จะลงเนาะ น้ำทะเลลง น้ำทะเลลงก็จะ เห็น ชายหาดนะครับ เดี๋ยวเราพา ไปดูหาดชัดๆ นี่ก็จะเป็น โขดหินที่ทางเมืองเอามาเพื่อลด การ ลดคลื่นนะครับ ไม่ให้ ชายฝั่งถูกทำลายนะครับ นี่ก็เป็นชายหาดที่น้ำลงนะครับ ปกติตรงนี้ถ้าน้ำขึ้นก็คือจะถึงฝั่งเลยจะไม่มี ทรายนะครับ เปลือกหอย เก็บไปร้อยได้นะครับ อย่างเงี้ย เก็บไปร้อยเป็น ม่านได้ครับ น่ามาเก็บนะคะ ดูสิ น่ามาเดินเก็บเนาะ มันน่ามาเดินเก็บนะ มันดูเปลือกมันแบบ เยอะกว่าหาด Pattaya อีกอะ Pattaya ที่เคยดูอะ เปลือกมันจะไม่สมบูรณ์ อันนี้ดูเปลือกเขาสมบูรณ์ดีนะ น่ะ เนี่ย เปลือกหอยดูสมบูรณ์มากเลย ดูดิ เนี่ย เนี่ยครับ เป็นทะเลช่วงที่น้ำลงตอนเช้านะครับ ตอนเช้า ด้านหลังผมก็จะเป็น นาเกลือนะครับ นาเกลือ นาเกลือ แล้วก็ปราสาทสัจธรรมนะครับ ถ้าใครมองเห็นเล็กๆ แต่ ตรงหาดตรงเนี้ยก็คือมันจะเป็นโคลนนะครับ เป็นโคลนซึ่งปกติชาวบ้านเขาจะมา เก็บหอยเก็บอะไรกัน นะครับ เป็นโคลน แล้วก็ ตรง ชายหาดตรงนี้ก็คือมันเป็น ทางเมืองเอาทรายมาถมเพื่อลดการกัดเซาะหรือการกระแทกของคลื่นนะครับ ก็เลยทำให้ เกิดเป็นชายหาด ขึ้นมาเล็กๆนะครับ แต่ถ้า หาดที่พอจะเป็นหาดจริงๆก็อยู่นู่น อยู่ทางนู่นที่เป็นหาดแท้ๆ ที่เป็นหาดแบบเล็กๆ แต่ไม่ได้สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาไปชม แล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นเราจะมาอีกรอบหนึ่งมาดูสถานการณ์มาดูนักท่องเที่ยวในวันหยุดนะครับ โอ้ ดูดิค่ะ ดูดิเพื่อนๆ เปลือกหอยสวยมาก อุดมสมบูรณ์จังเลย ดูดิ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเก็บอะครับ มาให้ดูเฉยๆ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะ วางเขาไว้ ตามเดิม แล้วก็สมบูรณ์มาก ครับที่เห็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เป็นท่าเรือขนาดใหญ่นะครับ เป็นท่าเรืออุตสาหกรรมนะครับขนส่งสินค้า ระหว่าง ประเทศนะครับ ก็จะเป็น ที่เก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับ หรือ สินค้าที่นำเข้าส่งออกนะครับ
เล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ